สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำในช่วงเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ชาวธาตุน้ำก็ได้แก่ชาวราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะ วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่าง ซึ่งก็คือคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะคะความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดคนรักดีๆเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มาดูพลังงานภาพรวมของชาวธาตุน้ำนะคะ มีสัญญาณออกมาบอกว่า ในเรื่องการงานการเงินนะ อะไรก็ตามที่คุณกำลังรอคอยอยู่นะคะ จะมีข่าวดีนะ อาจจะเป็นเรื่องของ การมีกิจการเป็นของตัวเอง การได้เลื่อนตำแหน่ง หรือการได้รับหน้าที่การงานอะไรที่มันมั่นคงมากขึ้นนะคะ คุณจะได้รับคำตอบแล้วก็ได้รับข่าวดีนะ เหมือนเป็นข่าวที่คุณแฮปปี้มากๆนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะคะ ชีวิตอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับในเรื่องของความรักนะคะ อะไรที่คุณกำลังรอคอย รอจังหวะเวลานะคะ การได้พบเจอกัน การได้สร้างอนาคตร่วมกัน หรือการวางแผนอะไรบางอย่างในชีวิตด้วยกันนะคะ ในเรื่องของการลงหลักปักฐาน ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้รับคำตอบและข่าวดีด้วยเหมือนกันนะ พลังออกมาสวยมากเลยนะคะ เหมือนสิ่งที่คุณรอคอยจะมีพลังของข่าวดี มีพลังของความลงตัวเกิดขึ้นนะ ตัวคุณเองนะ ชาวธาตุน้ำเหมือนคุณอยากจะสร้าง ความรักใหม่ชีวิตใหม่ หรืออะไรบางอย่างที่ใหม่ๆเกิดขึ้นในมิติของความสัมพันธ์นะคะ ตัวคุณจะเริ่มเหมือนมองความรักหรือว่า ให้หัวใจตัวเองกับความรักมากขึ้นนั่นเองนะคะ เป็นการที่คุณอยากจะมอบถ้วยความรักให้กับคนคนนั้นเช่นเดียวกันนะ และที่สำคัญนะคะ ในอนาคตมีสัญญาณออกมา สองสัญญาณย่อยนะคะ สัญญาณที่หนึ่งคือคุณอาจจะมีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ เพื่อที่จะนำถ้วยความรักไปมอบให้ และจะมีสัญญาณการประสบความสำเร็จ กับอีกสัญญาณหนึ่งนะคะ สัญญาณที่สองเป็นสัญญาณที่บอกว่าสถานการณ์อะไรบางอย่างในชีวิตคุณนะคะ ที่คุณรอจังหวะเวลา คุณรอที่จะเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีการส่งผ่านและมีการปรับเปลี่ยนไปสู่ชีวิตที่เวิร์คขึ้นดีมากขึ้นเรื่อยๆนะ ดังนั้นการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตหรือแผนที่คุณวางอยู่นะคะ ก็จะมีเป้าหมายไปสู่ทิศทางความสำเร็จนั่นเองนะ พลังงานดีมากเลยนะคะ มาดูพลังงานของชาวธาตุน้ำในช่วงเดือนเมษายนนะ เป็นสัญญาณของการสื่อสารทางไกลนะคะ อาจจะมีการพูดคุยกับคนหลายๆคนมากขึ้นนะ อาจจะเป็นโลกโซเชียลนะคะ ที่มีการแชทการพูดคุยกับคนมากมายมากขึ้นนะคะ แล้วตัวคุณเองจะมีการตัดสินใจในเรื่องราวของความรัก มีสัญญาณออกมาบอกว่าคุณจะใช้หัวใจในการตัดสินใจนะ มีการเลือก มีการตัดสินใจ มีการแชทสื่อสารมากขึ้นนะคะ มีสัญญาณออกมาบอกว่าถ้าเป็นการสื่อสารทางไกลขอให้คุณใช้พลังงานบวกนะคะ ในการพูดคุยเจรจานะ เพราะผลลัพธ์จะออกมาเป็น The Sun เลยนะคะ มีพลังงานสวยสดใสมากๆ ตัวคุณเองถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ แต่พลังของคุณเต็มและดีมากๆเลยนะคะ เป็นพลังบวกที่ดี เป็น The Sun มีสัญญาณความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่คุณจะเจรจาหรือสิ่งที่คุณจัดการ หรือในสิ่งที่คุณตัดสินใจอะไรก็ได้นะคะ ในบางคนของชาวธาตุน้ำอาจจะมีการทำเรื่องของเอกสารก็ได้นะคะ เอกสารการเดินทางหรือเอกสารสัญญาอะไรบางอย่างนะคะ มาดูพลังของคนคนนั้นในความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเมษายนของชาวธาตุน้ำนะ เขามีสัญญาณของเนื้อคู่ของคุณนะคะ เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณ The Lover ขึ้น จะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างท้าทายเนื้อคู่นะคะ เมื่อมีสัญญาณ The Lover ก็คือว่าต้องมีเหตุการณ์เข้ามาท้าทายเนื้อคู่เพื่อพิสูจน์ความรักนั่นเองนะคะ พิสูจน์เรื่องราวต่างๆในชีวิตก่อนที่คุณจะได้อยู่ร่วมกัน เขาอยากเดินทาง เขามีความตั้งใจ มีความขยันอดทนในชีวิตมากๆเลยนะคะ ตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อพัฒนาตนเองด้วยนะคะ แล้วตัวเขาเองอยากจะมอบถ้วยความรักให้คุณ มีสัญญาณการขอแต่งงานเกิดขึ้นด้วยนะ ว้าว สัญญาณดีๆนะ มาดูสถานการณ์ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ว้าว มีสัญญาณของการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ในบางคู่ของชาวธาตุน้ำอาจจะมีการแต่งงานหรือการพบเจอกันของครอบครัวที่อบอุ่นก็ได้นะคะ ถ้ายังไม่ได้แต่งงานหรือยังไม่ได้แบบมีแผนการสร้างครอบครัวอะไรที่ชัดเจนก็จะเป็นลักษณะของการตัดสินใจอยู่นะคะ เป็นการตัดสินใจลงทุน เป็นการตัดสินใจที่จะ ดูเรื่องราวของชีวิตเรื่องราวของความรัก ผู้อ่านเห็นพลังสัญญาณหนึ่งสวยมากๆ คือพลังงานบุญนะคะ มีสัญญาณว่า ถ้าชาวธาตุน้ำนะคะ และคู่ในความสัมพันธ์หรือคุณทั้งคู่นะได้ทำบุญนะคะ ทำบุญร่วมกันหรือต่างก็ทำบุญนะคะ จะยิ่งทำให้ทุกเรื่องราวนะคะ ในเรื่องของการจัดการ การสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตความรักครอบครัวที่อบอุ่นจะราบรื่นสวยงามมากขึ้นมากๆเลยนะ อีกสัญญาณหนึ่งคือคุณทั้งคู่จะช่วยเหลือ support กันอย่างดีนะคะ คือจะช่วยดูแลซึ่งกันและกันนะคะ มาดูสัญญาณในอนาคตนะคะ สัญญาณในอนาคตคือเป็นสัญญาณของการจบเรื่องราวอะไรบางอย่าง และมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามมากขึ้นนะคะ มันจะมีการปรับเปลี่ยนให้ work มากขึ้น มีสัญญาณของการเดินทางอย่างที่ผู้อ่านบอกข้ามน้ำข้ามทะเล หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบสถานการณ์นะคะ มีการจบเรื่องราวอะไรที่ชัดเจน แล้วก็เริ่มต้นใหม่ที่ชัดเจนสวยงามมากๆนะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่จะมีการเยียวยาพักใจ แล้วก็มีการให้พลังงานบวกซึ่งกันและกัน มีสัญญาณออกมาบอกว่าคุณกับเขาจะสร้างความมั่นคงร่วมกันนะคะ เป็นความมั่นคงเรื่องของการงานการเงินนะคะ แล้วก็เรื่องของความรัก คือจะให้พลังงานบวกซึ่งกันและกันนะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตร่วมกันในอนาคตนะคะ ไปสู่อะไรที่ไบรท์สดใสมากขึ้นนะ พลังออกมาดีนะคะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับชาวธาตุน้ำหรือเปล่านะคะ ขอให้คุณมีการอธิษฐานขอให้คุณได้พบเจอ soulmate นะ แล้วสิ่งนี้จะเป็นพลังงานบวกพลังงานบุญที่เชื่อมโยงกับจักรวาลเทวดานางฟ้านะคะ ในการดึง soulmate คู่ชีวิตเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเอง ใช้พลังงานบุญนะคะ ในการดึงเขาเข้ามาในชีวิตนะ และมันคุ้มค่าที่จะรอนะคะ เพราะว่าความรักที่ยิ่งใหญ่กำลังเข้ามาในชีวิตคุณนะ Angel บอกว่าขอให้คุณแสดงออกถึงความรัก express your love นะคะ แสดงออกถึงความรักมากขึ้น พูดคำหวาน แสดงออกถึงความห่วงใยนะคะ เหมือนสร้างสภาวะโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย แล้วความรู้สึกโรแมนติกอะไรอย่างงี้จะตามมานะคะ จะเป็นสิ่งดึงดูดหัวใจของคุณสองคนนะคะ ให้ผูกด้วยกันไว้ ความสัมพันธ์นี้จะสตรองมากขึ้นนะคะ เข้มแข็งมากขึ้น มีภูมิคุ้มกันมากๆเลยนะคะ ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะ ว่าอยากจะบอกอะไรชาวธาตุน้ำหรือเปล่านะคะ จักระบอกว่าขอให้คุณปลดปล่อยเรื่องราวที่คุณเศร้าเสียใจในอดีตออกไปซะนะคะ อะไรที่คุณเผลอแบกพลังงานลบเข้ามา แล้วไม่ได้ทำให้ชีวิตเราแฮปปี้มากขึ้น ขอให้ปลดปล่อยสิ่งนั้นไปเถอะ ขอให้คุณมีความอดทน แล้วก็ขอให้คุณเรียนรู้นะ มีศรัทธาในความรัก เชื่อมั่นว่ามีความรักแท้เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ และตัวคุณนี่แหละที่จะได้รับความรักแท้ที่ดีที่สุดนะคะ ที่จะเกิดขึ้นและอยู่ในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ และอีกและอีกอย่างหนึ่งนะคะ จักระออกมาบอกว่าขอให้คุณเปิดโอกาสให้คนในความสัมพันธ์ได้มีส่วนร่วมในการทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะ เหมือนให้คุณเปิดใจเปิดโอกาสพูดคุยกับเขานะคะ แล้วจะทำให้เขากับคุณมีเส้นทาง ในการที่จะเดินไปสู่ความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยกันนะ ว้าว พลังงานดีมาก ผู้อ่านขอพลังงานจาก Art Angel นะคะ ให้สำหรับชาวธาตุน้ำและความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ Art Angel ออกมาบอกว่า ช่วงเดือนเมษายนคุณจะมีพลังของการสื่อสารเรื่องของการเขียนมากๆเลยนะคะ อะไรที่คุณเขียน คุณแชท คุณพูดคุยนะคะ ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนนะคะ หรือส่งต่อเรื่องราวดีๆ เขียนอะไรดีๆให้กับคู่ในความสัมพันธ์เนี่ย สิ่งนี้จะนำทางคุณไปสู่เส้นทางของความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ดังนั้นพลังของการเขียนและพลังของการสื่อสารสำหรับชาวธาตุน้ำในช่วงเมษายนสำคัญมากๆเลยนะคะ จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆนะ สำหรับคนคนนั้นนะคะ ในความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะ เขาจะมีพลัง take back take back your power ก็คือว่าเขาจะมีช่วงเวลาที่เหมือนกับหยุดพักใจเสียเซลล์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปพักหนึ่งนะคะ เมษายนจะเป็นช่วงที่เขาเริ่มมีการดึงพลังตัวเองกลับมาได้เหมือนฟื้นฟูพลังภายในนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำให้เขาสตรองขึ้นเข้มแข็งมากขึ้นนะ แล้วเขาจะทำทุกอย่างในชีวิตให้ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นพลังความคุ้มครองจากจักรวาลเทวดานางฟ้า ให้คนคนนี้นั่นเองนะ สัญญาณสวยจังเลยนะคะ ผู้อ่านถามปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ ว่าพลังของตัวคุณเป็นยังไงบ้างนะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำนะ อะไรก็ตามที่คุณเคยเย็นชาในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้นะ จะมี อะไรบางอย่างมา activate มากระตุ้นคุณนะคะ มากระตุ้นคุณให้เหมือนมีชีวิตชีวามากขึ้น ในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณจะสดใสมากขึ้นนะคะ มีความสบายใจมากขึ้นนั่นเอง จะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเข้ามา แล้วมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความสดชื่นสดใส มีมุมมองในเรื่องความสัมพันธ์ที่ สวยงามมากๆนะคะ มีมุมมองใหม่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ สำหรับคนคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณสัญญาณเขาว้าวมากๆเลย ก็คือเขามีสัญญาณของเนื้อคู่ สัญญาณโซเมต และมีสัญญาณของคามานั่นคือเป็นคู่ที่สัมพันธ์กันมาตั้งแต่อดีตชาตินั่นเองนะคะ สัญญาณคือเขาจะผูกพันกับคุณมากๆเลยนะคะ เป็นความผูกพัน ของคู่นั่นเองนะ ตัวเขาเองจะเป็นคนที่ชอบตามใจนะคะ ทุกอย่างคือ เขาสบายใจตามใจแล้วก็เป็นตัวของเขาเองนะ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ แล้วตัวคุณกับเขาก็จะเข้ากันได้ดี เพราะมันจะไม่มีการต้านทานหรือว่า จะไม่มีแรงปะทะอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นความ smooth เป็นความสบายใจ เป็นความสดใสนะ ผู้อ่านขอดูพลังงานของความสัมพันธ์นะ ในช่วงเมษายนเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เป็นเหมือนตัวปลุกนะคะ wake up call อาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่เป็นสัญญาณในการทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ตื่นขึ้นมานะคะ แล้วก็จะสร้างความรักที่ลึกซึ้ง เป็นความรักที่เห็นใจซึ่งกันและกัน ดูแลซึ่งกันและกัน เป็นความรักที่ synergy คือสอดคล้องกัน มีความรักให้แก่กันและกันนะคะ คุณทั้งคู่จะมีความเหมือนหรือความคล้ายกันบางอย่างนะคะ ในเรื่องของชีวิต ในเรื่องของความชอบก็ได้นะคะ หลายๆอย่าง คือเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาปลุกคุณทั้งคู่นะคะ ให้รู้สึกถึงความรัก ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันสมบูรณ์ แล้วก็มีรูปแบบที่สวยงามชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะคะ มีพลังออกมาสวยมากเลยนะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ